เก็บดอกที่แรกก่อนครับ ขาวๆ เอาดอกต่อไป จุ๊มๆ ฮะ เห็ดเขาไข่สามสหายครับ ออกนำกันสามดอก จุ๊มๆ งามๆ เลยครับ สวัสดีครับ ออนซอนเดย์มาแล้วครับ ครับ ก็คือเก่าครับ เข้าป่าหาเห็ด เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็กับบรรยากาศฝนตกรินนะครับ สิหมานหรือบ่หมานนะครับ สิได้เห็นหยังแหน่นะครับ ให้พี่น้องติดตามนะครับ ไป ไปนำกันเลยครับ ไป ไป เอาครับพี่น้อง เว้าแฮงบ่ได้ คนอยู่ใกล้ พ้อเห็ดปวก นี่ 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 เห็นบ่ เห็นบ่ เว้าแฮงบ่ได้ คนอยู่ใกล้แฮง
เดี๋ยวละ
นี่
นี่บ่แม่น บ่แม่นอันเหยียบไปหรอบ่
นี่ทางนี้
บ่แม่นมาทางนี้บ่
เดี๋ยว เดี๋ยว เอา เก็บก่อน เพิ่นหา ลูบหาเลยพี่น้องเอ้ย เว้าแฮงบ่ได้ เว้าแฮงบ่ได้
สามดอก นี่ก็แม่น
กำลังขึ้น
บ่แม่น โอ้ย ค่ะ กองไว้กับดินนี่เด้อ อย่าว่ากันเถอะ
วางไว้ก่อน สามดอกเมื่อกี้นี้
อืม
เว้าแห้งบ่ได้เว้าแห้งบ่ได้
จิกเอียง
มันพอน้อยมันพอน้อย เดี๋ยวยายเกดสิฮู้ สี่ห้าดอกนั่นแหละที่ดี7 ดอก เอาครับ ดอกนึงครับ นะครับเจอแล้วครับ ดอกบานครับเห็ดไข่ เอาอีกดอกนึงครับ อีกท่านี้ครับ ดอกนึงครับ เห็ดไข่ กำลังงามเลยครับ เอาอยู่ท่านี้ครับ ใบไม้แห้งปกไว้อยู่ ดอกจุ่มๆงามๆครับ ครับพี่น้อง เห็ดเพิงครับ ดอกหนึ่ง ดอกงามๆเลย เห็ดเพิง เขากำ แข็งกระเดืออยู่เลยนี่ ดอกใหญ่ๆ ครับ เห็ดปวก เห็ดปวก รวมกันนะครับเป็นเห็ดปวกเอาโหเห็นสามดอกครับหาหมูบ่พอ
อืม
จิ้ม
บ้านจริง
เห็ดปวกน้ำแกงบ่
บ่ฮู้แม่น
แต่สิแม่นเนาะ
แต่มันบ้านติล่ะ
บ้าน หาหมูบ่พอแล้ว
อืม
เห็ดปวกอี เห็นดอกเดียวบุล่ะ
อืมมันจะบ่มีหมู่เลยบ่เกิดหลงบ่
จนบ้าน อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง กำลังออกบ่หรือจังได
บ่กำลังออกจั่งใดมันบานทีนี้
บ้านแล้วเนาะ ก็คือบ่มีหมู่ซั่น เห็นทีละดอก สองดอก เอาครับ กำลังโผล่ครับ ปุ่นอีกหัวหน้ามันอยู่พุ่นเห็นบ่ครับ เห็ดไข่เอา เก็บดอกจุ่มก่อน ครับ ไป ดอกพุ่นต่อ โอ้ยดอกนี้งามครับ สมบูรณ์แบบ ทางนี้อีกดอกหนึง ตั้งสีโผล่ขึ้นมา ดอกจุ่มๆครับ ปุ่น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 เห็นบ่ ไม่ธรรมดา เบิ่งเคิง เต็มจอเลยอยู่ทางนี้อีกจุ่มหนึงครับ เห็นบ่ครับ กำลังงามงาม จุ่มจู เอาครับอยู่ทางนี้ครับ
เฮ็ดหยังนี่ บ่แม่นดอกเฮ็ดเบี้ย
ขาวๆเลยครับ จุบจุจุบปุ อยู่ทางนี้อีก จุ่มหนึ่งครับ เอาครับ ใบไม้ปิดอยู่เลยครับ เห็ดแดงครับดอกหนึ่งดอกจุ่ม กำลังขึ้น เอาครับอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดแดงครับ หนึ่ง สองแล้วก็ สามครับ เก็บดอกที่แรกก่อนครับ ขาวๆ เอาดอกต่อไป จุ๊บๆ ฮะ เห็ดเขาไข่สามสหายครับออกน้ำกันสามดอก จุ๊บๆงามๆเลยครับ ฮะ อยู่ตั้งที่อีก หนึ่ง อ่ะเห็ดยังนี่
เห็ดผึ้ง
เอาเห็ดผึ่งครับ เห็ดผึ่งเขาบ่
บ่เห็ดผึ้งอิหยังดอกเห็ดผึ้งน้อย
ดอกน้อยนึงครับ อ่ะนี่ดิ ดอกน้อยๆนี่ เอาจุ่มหนึ่งอยู่ทางนี้ครับ ฝนตกดินบ่เซาครับ เปาะแปะเปาะแปะพอรำคาญนี่แหละ ได้เห็นแล้ว ดอกขาวๆงามๆ เอาอยู่ทางนี้อีกจุ่มหนึ่งครับ จุ่มๆ งามๆ เห็ดดินครับ ดอกหนึ่ง
งามอยู่เลยนี่
กำลังจูมเนาะ ขาวๆ เนี่ย เอาครับ ดอกเบิ่งเคิงนะครับ คุณ จะว่าสิเอาได้บ่ แข็งบ่
ได้อยู่
ได้อยู่ครับ
โอ้ ขาขาดซ้ำ
ดอกใหญ่เลย
พี่ขา
เห็ดเผิ้ง บ้านเบิ่งเคิงครับ เบิ่งทีละ เห็ดเขาไข่บ่เจ้า เห็ดไข่ครับ เอาไปย่างใส่ไฟหอมๆ เนาะ
ป่นใส่จิโปม
เอ้ย น้ำลายเหี่ย เอาครับ ลุยกันต่อครับ ไป เอาครับ เห็ดเกลือครับ ดอกหนึ่ง งามๆ เลย เอาครับ เช็คผลงานครับ บ่ได้ฮ้องฮอดกะตา นะ สักพักหนึ่งละ เดี๋ยวลุยต่อครับ ไป เอาครับพี่น้อง เห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้ง ดอกกำลังงาม เอา เห็ดผึ้งกับเห็ดไข่ครับ ออกคู่กันเลย สองดอกงามๆ กิ้งขอหล่อคือเก่าแล้วครับ สไตล์ออนซอนเดย์ สองดอกครับ ดอกใหญ่เบิ่งเคิงเลย ครับ สวยสมบูรณ์เนาะ อุ้ย ขาไหมครับ เห็ดผึ้งนี่นี่
เห็ดผึ้งไข่บ่แม่
เห็ดผึ้งไข่ โอ้ ดอกยังงาม สมบูรณ์แบบครับ เก็บแบบบ้านๆ สไตล์ออนซอนเดย์ครับ เอาอีกดอกหนึ่งอยู่ทางนี้นะครับ เห็ดขี้เถ้า เจินเทินอยู่กลางโพนเลย
บอกเป็นหมู่
เอาเห็ดแดงอีกดอกหนึ่งครับ อยู่ทางนี้ เอาเห็ดรังแหล่ดอกหนึ่ง กำลังงามๆ เอาเห็ดผึ้งดอกหนึ่งครับ อยู่ตรงนี้ครับ เห็ดไข่ครับ ดอกงามๆ เลย เห็ดผึ้งครับ
นี่ไง
เห็ดเบื่อ
เดือน
งามครับ